วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นายไพรัตน์ทวีวาน นายกเทศมนตรีเมืองศิลา ให้เกียรติเป็นประธานเปิดโครงการ ปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พุทธมณฑลอีสาน ตำบลศิลา อำเภอเมืองขอนแก่นโดยมีนางเกษินีจันทรพรหม รองปลัดเทศบาล กล่าวรายงานถึงการดำเนินโครงการ ทั้งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล พร้อมทั้งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินีนอกจากนี้ยังเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียว และสร้างสิ่งแวดล้อมที่ร่มรื่นสวยงาม ให้กับแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของเมืองศิลาอีกด้วย
วันนี้พี่น้องชาวตำบลศิลานำโดยนายกเทศมนตรีเมืองศิลารองนายกฝ่ายบริหารกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนเทศบาลเมืองศิลาร่วมกันปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบสาม พรรษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ผมเองพร้อมพี่น้องชาวตำบลศิลาได้วางแผนปลูกต้นไม้ที่พุทธมณฑลอีสานเพื่อไว้เป็นที่สักการะบูชาไว้เพื่อในงานกิจกรรมทางศาสนาพระสงฆ์ได้มาปฏิบัติธรรมต้องขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนเมืองขอนแก่นพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะชาวตำบลศิลานะครับร่วมกันในกิจกรรมเฉลิมฉลองในวันนี้เป็นโครงการที่พวกเราตั้งใจอยากจะพัฒนาที่นี่ให้เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดขอนแก่นในอนาคตต่อไปขอบคุณครับ
โดยการดำเนินโครงการในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากคณะผู้บริหารเทศบาล ประธานสภา สมาชิกสภา ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมาย ผู้ประสานงานเทศบาล กำนันตำบลศิลา ผู้นำหมู่บ้านในเขตพื้นที่เมืองศิลา ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการเทศบาล และพนักงานเทศบาล เข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง